ลุงเดียพูดถึงอรหันต์หลายทีแล้วหมายถึงว่าอะไร
อ๋อ มันเป็นศัพท์ของผม เวลาที่คนแบบ ที่คนอรหันต์แบบชัดเจนเลยในพุทธจะมีพระพุทธเจ้าใช่ไหมบรรลุแล้วก็แบบ เป็นพระเจ้าเอาง่ายๆก็คือเขาอย่างนี้ แต่บางทีมนุษย์ ที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าพวกผมหรือคนนั้นคนนี้เนี่ย ชอบบรรลุไงแต่ในความจริงเขาไม่ได้บรรลุไงพี่ เขาทำตัวอรหันต์ปุ๊บมีปัญหา เพราะคนที่อรหันต์จริงมันไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าเป็นปัญหาแสดงว่ามันมันคิดว่ามันบรรลุแล้ว มันคิดว่ามันเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วหลุดพ้นทุกอย่างแล้วในความจริงไม่ใช่ไง แต่เขาเลียนแบบไง ทางที่เขายังไม่หลุดถ้าหลุดแล้วมันไม่เป็นปัญหาใช่ไหม แต่พอยังไม่หลุดแล้วคิดว่าหลุดปุ๊บเป็นปัญหาใหญ่ ผมก็เลยใช้คำว่าพวกเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็จะใช้คำว่าอรหันต์ ไม่อยากด่าว่าโง่อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้คำนี้แล้วกันดูเท่หน่อยแต่โง่อะไรความหมาย ก็จะบอกว่าเออ หรือทีมงานก็แต่คนไหนเริ่มอะไรที่มันดูไม่เข้าท่าก็จะเริ่มพูดแล้วคุณเริ่มอาการอาการเริ่มแรกกันนะ เริ่มจะอรหันต์แล้วนะคุณอะไรอย่างเงี้ยทีมงานจะรู้แล้วว่าเออ ต้องต้องปรับปรุงละ